บทที่ 2 เซฟเกมได้ด้วย เดือนสิงหาคม อากาศยังคงร้อนและน่ารำคาญ เฮ้ย ไม่ถูก ไม่ถูก ประโยคนี้เพิ่งพูดไปนี่หว่า ต้องพูดว่าเดือนสิงหาคม อากาศยังคงน่ารำคาญและร้อนใช่แล้ว อันนี้ยังไม่ได้ใช้ ในโลกนี้ สถานีวิทยุนครหลวงเพิ่งเข้ารวมกับสถานีโทรทัศน์นครหลวงเมื่อไม่กี่ปีก่อน แม้ว่าจะควบรวมกิจการกันแล้ว แต่ออฟฟิศทั้งสองที่ก็ยังคงอยู่แยกกัน ที่ใต้สถานีวิทยุ จางเย่กำลังจัดชุดสูทของเขา ชายหนุ่มช่างดูมาดหมา เอ้ย มาดแมน เอ้ย มาดมากขณะที่เข้าไปข้างใน พนักงานปกติจะเข้างานกันแต่เช้า คนที่เข้ามาตอนนี้ส่วนใหญ่คือคนที่มาสัมภาษณ์งานเหมือนกันกับจางเย่นั่นเอง ยังพอมีเวลาเหลืออยู่ ลองตรวจสอบแหวนเกมดูดีกว่า จางเย่ก้มหน้าลงเพ่งดูแหวนเกมสุดลึกลับบนมือซ้ายของตัวเอง หน้าจอสัมผัสโฉบเฉี่ยวสะดุดตาที่เขามองเห็นอยู่คนเดียว ปรากฏขึ้นมาโดยที่ไม่มีคนรอบข้างรับรู้ จางเย่รู้สึกเสียววาบไปตามกระดูกสันหลัง นี่มันไสยศาสตร์มนต์ดำเกินไปแล้ว หรือว่าสมองของเขาผิดปกติ จนกระทั่งทำให้เกิดจินตนาการที่บ้าบอแบบนี้ แวบหนึ่ง เขาคิดไปว่าอาจจะต้องกินยาวิตามินบำรุงสมอง เหนาไปจินไปชั่วชีวิต บนหน้าจอมีตัวเลือกอยู่หลายจุด ชื่อเสียง 199,983 จุด ไอเทมว่างเปล่า ร้านค้ายังไม่ถูกปลดล็อก ลอตเตอรี่ได้รับรางวัลเป็นหีบสมบัติ หมายเหตุ ค่าชื่อเสียงเพิ่มขึ้นได้จากความนิยม ประสบการณ์ ความสำเร็จ ความเคารพนับถือ ความเชื่อถือ การเป็นที่รู้จักของผู้เล่น รวมไปถึงปัจจัยอื่นๆ ไอเทมในร้านค้าและลอตเตอรี่สามารถซื้อได้โดยใช้ค่าชื่อเสียง ค่าชื่อเสียงจะคำนวณจากชื่อเสียงที่ผู้เล่นเคยสร้างไว้ตั้งแต่เกิดจนปัจจุบัน ค่าชื่อเสียง 190,000 กว่าจุด จางเย่นั่งคิดอยู่ครู่หนึ่ง สมัยประถมเขาเคยได้รับรางวัลเขียนเรียงความตั้งหลายครั้ง ช่วงมัธยมต้นและปลายก็เรียนดีใช้ได้ ได้รับคำชมจากครูบ่อยๆ เออใช่ เขาเคยได้ออกทีวีด้วยครั้งหนึ่งนี่ ตอนมหาวิทยาลัย จางเย่และเพื่อนร่วมหอพัก เคยถูกนักข่าว CCTV สัมภาษณ์ขณะช้อปปิ้งอยู่แถวซีตาน ตอนนั้นนักข่าวเพิ่งจะยื่นไมโครโฟนให้จางเย่และยังไม่ได้ทันถามคำถาม จางเย่ก็ชิงตอบทันทีว่า ผมมีความสุขมาก นักข่าวถึงกับงงงวย แล้วกล่าว เราไม่ได้จะถามเรื่องนี้ เราจะถามว่าคุณรู้สึก รู้สึกอะไร แต่ก่อนที่จะพูด จางเย่ก็จดจ่ออยู่กับความคิดตัวเอง รีบตะโกนเสียงลั่นไปว่า สังคมนิยมเป็นสิ่งที่ดี สุดท้ายเลยไม่รู้ว่าจะได้ออกอากาศหรือเปล่า เรื่องพวกนั้นคือสิ่งที่ทำให้เขาได้รับค่าชื่อเสียงงั้นเหรอ 20-30 ปีมีค่าชื่อเสียง190,000กว่าๆดูไม่เลวเลยนี่ใช่ไหม แต่เพียงไม่นานจางเย่ก็ต้องเปลี่ยนความคิด เมื่อเปิดดูตัวเลือกหน้าจอ เพื่อจะดูว่าเขาจะสามารถซื้ออะไรได้บ้าง ชายหนุ่มถึงกับนิ่งค้างพูดไม่ออกอยู่นาน ร้านค้ายังไม่ถูกปลดล็อก เขาจึงได้แต่กดไปที่ตัวเลือกลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ใช้ค่าชื่อเสียง100,000จุด หลังจากซื้อจะสุ่มเลือกหีบสมบัติสวรรค์ สะสมชื่อเสียงมาตั้งครึ่งชีวิต พอให้ซื้อลอตเตอรี่ได้แค่ครั้งเดียว ขาดอีกนิดเดียวจะได้2ครั้งแล้ว จางเย่จึงตัดสินใจลองเสี่ยงดวงกับลอตเตอรี่ ชายหนุ่มกดแตะ หน้าจอให้ความรู้สึกเสมือนจริง หลังจากกดยืนยันการซื้อจ่ายไปแล้ว100,000จุด ค่าชื่อเสียงก็เปลี่ยนเป็น 99,983 ทันที หน้าต่างลอตเตอรี่ปรากฏวงล้อขึ้นมาพร้อมเข็มและปุ่มกด บนวงล้อมีคำเหล่านี้เขียนเอาไว้ หมวดใช้แล้วทิ้ง หมวดสเตตัส หมวดสกิล และหมวดพิเศษ แต่ละหมวดมีสีและขนาดพื้นที่ต่างกัน หมวดใช้แล้วทิ้งกินพื้นที่มากสุดเกือบครึ่งวงล้อ ตามมาด้วยหมวดสเตตัสและหมวดสกิล ทั้งหมดหมวดนี้รวมกันแล้วเกือบเท่าครึ่งวงล้อที่เหลือ ส่วนที่เล็กที่สุดก็คือหมวดพิเศษ ซึ่งเล็กมากจนแทบจะมองไม่เห็นเลยทีเดียว หน้าต่างแนะนำเกมพลันปรากฏขึ้น คำอธิบายหมวดหมู่ หมวดใช้แล้วทิ้ง ไอเทมสำหรับใช้ครั้งเดียว หมวดสเตตัส ไอเทมเพิ่มค่าสถานะสเตตัสถาวร หมวดสกิล ไอเทมเพิ่มค่าประสบการณ์ให้สกิล หมวดพิเศษ ให้สิทธิ์ในการซื้อของจากร้านค้า หมายเหตุ หีบสมบัติจะกำหนดจากหมวดที่เข็มหยุดหมุน จางเย่ยังไม่แน่ใจจึงได้แต่ลองกดปุ่มเริ่มเกมลอตเตอรี่ดู ลอตเตอรี่เริ่มหมุน เข็มบนวงล้อหมุนตามเข็มนาฬิกาไปอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นประมาณ 2-3 วินาที เข็มก็เริ่มเดินช้าลงเรื่อยๆ สุดท้ายเข็มก็ชี้ไปที่หมวดใช้แล้วทิ้ง ซึ่งมีพื้นที่ใหญ่ที่สุดและหยุดลง ได้หมวดใช้แล้วทิ้ง ลอตเตอรี่ทำการหมุนเสร็จสิ้น หีบสีทองเล็กๆปรากฏขึ้น ของรางวัลถูกเก็บเข้าไปในช่องเก็บของโดยอัตโนมัติ ในช่องเก็บของมีรูปไอคอนหีบสมบัติใบเล็กสีทองโผล่ขึ้นมา แล้วนี่มันใช้ยังไงกันล่ะ จางเย่ลองยื่นมือผ่านหน้าจอเข้าไปในช่องเก็บของ มือของเขาสามารถเข้าไปได้จริง ราวกับมีพื้นที่อยู่ภายใน ทันทีที่ชายหนุ่มแตะถูกหีบสมบัติเล็ก เขาก็คว้ามันออกมาแล้วใช้สองมือเปิดหีบ บนระเบียงทางเดิน นอกจากตัวเขาแล้วยังไม่มีใครมองเห็นหีบใบนี้ แสงสีทองวาบขึ้น ภายในหีบมีของบางอย่างอยู่ด้วย มันคือคริสตัลขนาดจิ๋ว ชื่อไอเทม เซฟ คำอธิบายไอเทม ไอเทมหมวดหมู่ใช้แล้วทิ้ง ใช้สำหรับบันทึกเกม เมื่อเซฟจะสามารถเก็บบันทึกเกมได้เป็นเวลาครึ่งชั่วโมง เซฟ จางเย่ค่อนข้างคุ้นเคยกับมันดี คนที่เล่นเกมต่างก็รู้จักการเซฟเป็นเรื่องปกติที่ผู้เล่นทำกันทุกครั้งก่อนจะออกจากเกม หรือทำเพื่อย้อนกลับมาแก้ไขเหตุการณ์บางอย่าง บันทึกเกมได้ 30 นาที หมายความว่าหลังจากผ่านไป 30 นาทีแล้วจะใช้ไม่ได้ การเซฟจะถูกยกเลิก สำหรับลอตเตอรี่และหีบสมบัติ จางเย่ไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไรนัก เกมหลายเกมก็มีลอตเตอรี่สุ่มของแบบนี้ ซึ่งแต่ละหีบสมบัติจะแบ่งระดับสูงต่ำของมันด้วย ส่วนโอกาสที่จะได้มันในแต่ละแบบนั้นย่อมแตกต่างกันไป จางเย่หยิบคริสตัลเซฟออกมา หีบสมบัติสีทองพลันสลายไป ชายหนุ่มลองเคาะดูเล่นๆ โป๊ะ ไม่ทันระวังเผลอทำแตกเสียได้ กำลังเซฟ เซฟ เสร็จสิ้น ช่วงเวลานั้นราวกับเวลาได้หยุดเดินไปเสี้ยววินาที ทุกอย่างนิ่งสนิท หลังจากทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ หน้าจอของแหวนก็ปรากฏตัวเลือกเพิ่มขึ้นมาหนึ่งอันว่า โหลดเซฟ เซฟเกมกันดื้อๆ แบบนี้เลย จางเย่แตะจมูกแบบงงๆ รางวัลเริ่มต้นสำหรับผู้เล่นใหม่ เปลี่ยนแปลงภูมิหลังของโลก หีบสมบัติ ไอเทมเซฟ นี่ตกลงเขากำลังเล่นเกมอยู่จริงๆหรอ การสัมภาษณ์เริ่มต้น 10 โมงเช้านะ รีบไปกันเถอะ พี่ชุน จะรีบไปทำไมกันล่ะ พี่ได้งานแน่นอนอยู่แล้ว นั่นมันก็ไม่แน่หรอก ทางสถานีเปิดรับดีเจวิทยุแค่2ตำแหน่งเท่านั้น ฉันได้ยินมาว่ามีคนผ่านข้อเขียนมากกว่า 20 คนเชียวนะ ต้องแข่งขันกันดุเดือดแน่ๆเลย ใช่แล้ว ตำแหน่งดีเจเป็นตำแหน่งยอดนิยมเลยนี่นา ผมกับพี่โจกดดันกันน้อยกว่าเยอะ ผมสมัครตำแหน่งบรรณาธิการไป ส่วนพี่โจเป็นฝ่ายปฏิบัติการ อัตราแข่งขันไม่สูง จำนวนที่รับก็มากกว่าด้วย เสียงผู้คนคุยกันขณะที่กำลังเดินเข้าไป จางเย่มองดูนาฬิกา ไม่มีเวลาให้ศึกษาแหวนเกมแล้ว เขารีบวิ่งขึ้นบันได การสัมภาษณ์วันนี้มีความสำคัญกับเขามาก ชายหนุ่มได้ลองวางแผนเส้นทางในชีวิตในอนาคตดูแล้ว ด้วยรูปร่างหน้าตาและคุณสมบัติของเขา ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรทีวี นักร้อง หรือว่านักแสดง แม้กระทั่งบทตัวร้ายตัวตลก เขาก็ยังคุณสมบัติไม่ถึงเลย เขาไม่ได้มีอะไรโดดเด่นเป็นพิเศษ มันจึงไม่มีทางเป็นไปได้เด็ดขาด หลังจากที่คิดตรึกตรองอย่างตั้งใจ งานดีเจวิทยุกลับเป็นจุดเริ่มต้นที่เหมาะสมที่สุด งานนี้ไม่ได้ต้องการคุณสมบัติด้านหน้าตาส่วนสูงมากมายนัก ผู้ฟังก็ฟังแต่เสียงอยู่แล้ว จึงเหมาะสมที่สุดสำหรับเขาที่จะเริ่มต้น แต่ก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญสู่อนาคตข้างหน้าโดยรวมด้วย เขาจะพลาดไม่ได้เด็ดขาด ชั้น 2 ในห้องสัมภาษณ์ผู้สมัครตำแหน่งดีเจวิทยุ บริเวณทางเดินมีคนอยู่มากกว่า 20 คน ทุกคนถือเป็นคู่แข่งกันหมด ดังนั้นบรรยากาศจึงเต็มไปด้วยความเงียบงัน จางเย่เหลือบมองไปรอบตัวแล้ว ก็ใจหายวาบ ทั้ง 20 คนมีหน้าตาสวยหรือหล่อทั้งกันหมด ยกเว้นเขา ทั้ง 20 กว่าคนนี้อายุราว 25-30 ดูมีประสบการณ์กันหมด ยกเว้นเขาอีกเช่นกัน ความได้เปรียบข้อเดียวของจางเย่มีเพียงเขาเรียนด้านนี้มาโดยตรง ชายหนุ่มเรียนจบสาขาสื่อสารกระจายเสียง นอกจากนี้แล้วเขายังไม่ได้มีข้อได้เปรียบอะไรอีก หลังจากเรียนจบจางเย่ได้สัมภาษณ์งานบริษัทด้านสื่อวิทยุโทรทัศน์ 2-3 แห่ง ซึ่งเขาก็สอบตกรอบสัมภาษณ์มาโดยตลอด ชายหนุ่มรู้ดีว่าเขาเสียเปรียบในด้านหน้าตาและประสบการณ์ ซุนหงเหว่ย อยู่นี่ครับ เข้ามาได้ คนแรกก้าวเข้าไปในห้องเพียงไม่นาน ภายใน 5 นาทีการสัมภาษณ์ก็จบลง เมื่อคนถัดไปถูกเรียกเข้าไปข้างใน คนอื่นที่เหลือก็จะรีบปรีไปถามคนที่เพิ่งเดินออกมาทันที ทว่าเพียงไม่กี่รอบก็ไม่มีใครถามอะไรอีก การสัมภาษณ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โดยบางรายโดนทดสอบให้พูดคุยกับผู้ชมที่มากเรื่องรับมือยาก บางรายก็โดนสั่งให้โต้วาทีในหัวข้อต่างๆ ทั้งหมดนี้เพื่อประเมินคุณสมบัติของผู้สมัครแต่ละคน คนที่ 5 จางเย่ ผู้ช่วยสาวขานชื่อที่อยู่ในมือของเธอ จางเย่สูดลมหายใจลึก และยืนขึ้น ถ้าจะบอกไม่ตื่นเต้นก็คงเป็นการโกหก ภายในห้องมีกรรมการอยู่ 7-8 คน ทั้งผู้ชายและผู้หญิง แต่ละคนหน้าตาเคร่งเครียด หลังจากที่เห็นจางเย่ กรรมการอย่างน้อย2คนก็ขมวดคิ้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกเขาไม่พอใจเรื่องอะไร จางเย่โค้งคำนับอย่างสุภาพ ยื่นเอกสารและเทปบันทึกเสียงที่บริษัทต้องการให้คณะกรรมการก่อนจะไปนั่งที่ของเขา ชายหนุ่มเริ่มแนะนำตัว สวัสดีครับ ทุกท่าน ผมชื่อจางเย่ อายุ 23 ปี และจบการศึกษาจากสาขาวิทยุกระจายเสียงและโทรทัศน์ ผม ขณะที่จางเย่กำลังจะกล่าวต่อ ชายวัยกลางคนคนหนึ่งก็ขัดขึ้นมาอย่างไม่เกรงใจ เรซูเม่ของคุณพวกเรามีอยู่แล้ว ไม่ต้องเล่าซ้ำ เขามองไปยังข้อมูลที่อยู่ในมือ โอ้ ผลสอบข้อเขียนของคุณนี่เรียกได้ว่าคาบเส้นพอดีเลยนะ หญิงวัยกลางคนที่นั่งอยู่ติดกันส่งสายตาเป็นเชิงรู้กัน ก่อนหยิบเอกสารขึ้นมาวางบนโต๊ะและกล่าวอย่างเย็นชา คำถามสำหรับการสัมภาษณ์มีแค่2ข้อเท่านั้น ข้อแรกคือการทดสอบว่าคุณสามารถอ่านและจำเอกสารฉบับนี้ได้มากแค่ไหน หลังจากนั้นให้พูดมันออกมาโดยไม่ต้องดูสคริปต์ พูดโดยไม่ดูสคริปต์ ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ จางเย่ดีใจจัด ถึงแม้ว่าการพูดโดยไม่ดูสคริปต์จะไม่ใช่จุดแข็งของเขา แต่หาคนที่ล้มเขาได้ยากล่ะนะ ที่มหาวิทยาลัยมีการฝึกสอนกันอย่างเป็นระบบ เรียกว่าเป็นเรื่องพื้นฐานเลยทีเดียว เขาเดินไปหยิบเอกสารมาดู มีคำประพันธ์คำยาวเหยียดทีเดียว ขณะที่จางเย่กำลังมั่นใจว่าเขาจะสามารถจดจำได้ทั้งหมด ทว่าอ่านบทความไปได้แค่10วินาที หญิงวัยกลางคนก็ยื่นมือของเธอมาดึงเอกสารออกจากมือของจางเย่ หา ผมยังอ่านไม่เสร็จเลยครับ จางเย่บอกอย่างรู้สึกอึ้ง แค่นั้นแหละ ท่องมาได้แล้ว หญิงวัยกลางคนกล่าวอย่างเฉยชา กรรมการสัมภาษณ์คนอื่นๆ ไม่ได้มีปฏิกิริยาใดๆ ราวกับว่าเป็นเรื่องปกติ จางเย่ยังอยู่ในสภาวะสับสน อาจารย์ครับ นี่มันแค่10วินาทีเอง ตั้งพันคำ ชายวัยกลางคนพูดอย่างขุ่นเคือง คุณจะอยากได้เวลาอ่านเป็นวันเลยหรือไง ถ้าแบบนั้นฉันเอาไปให้ใครที่ไหนก็ได้ตามท้องถนนมาทดสอบก็ได้ ทำไมต้องเรียกคุณมาสัมภาษณ์ด้วยล่ะ บอกให้ท่องก็ท่องออกมาได้แล้ว ทำไมจะต้องพูดอะไรนอกเรื่องไร้สาระด้วย จางเย่เริ่มรู้สึกไม่พอใจแต่ ท่องได้แค่ไหนก็แค่นั้นแหละ หญิงวัยกลางคนกล่าวอย่างใจร้อน เร็วเข้า ยังมีคนรอสัมภาษณ์อีกตั้ง10คนนะ จางเย่ได้แต่กลืนความโกรธลงไปและเริ่มท่อง สำนักทนายความ ซึ่งรองรับการดำเนินการด้านนิติกรรมและความมั่นคงตามระเบียบสังคมของประเทศเรา ถือเป็นองค์กรพิเศษ สำนักทนายความเป็นเสมือนตัวแทนบุคคลธรรมดา นิติบุคคล หรือว่า ในเวลาแค่10วินาที เขาจำได้เพียงแค่นี้ กรรมการสัมภาษณ์ 2-3 คนเริ่มขีดขีดเขียนเขียนลงบนสมุด จากนั้นหญิงวัยกลางคนก็โบกมือไล่ พอแค่นั้นแหละ ไม่ต้องมีคำถามที่2แล้ว คนต่อไป จางเย่รู้ตัวว่าเขาตกสัมภาษณ์อีกแล้ว ชายหนุ่มรู้สึกรับไม่ได้อย่างมาก พวกคุณจะไม่ไร้เหตุผลเกินไปหน่อยหรือไง ไม่ยอมบอกว่ามีเวลาให้อ่านสคริปต์นานแค่ไหนแล้ว สุดท้ายให้เวลาแค่10วินาทีเนี่ยนะ อย่าว่าแต่ท่องเลย อ่านพันคำใน10วินาทีเนี่ยนะ พวกคุณลองมาอ่านเองสิ ถ้าพวกคุณทำได้จริง อ่านได้ตั้งแต่ต้นจนจบ ฉันจะยอมกินฉางเอ๋อหมายเลข3ให้ดูเลย เฮ้อ ช่างมันเถอะ ต่อให้ฉันกิน รัฐบาลก็ไม่ให้กินอยู่ดีนั่นแหละ ช่วงท้ายก่อนที่จะเดินออกไปจากห้องสัมภาษณ์ เขาพลันได้ยินเสียงกรรมการดังมาจากด้านหลัง ต่อไปถ้ามีคนหน้าตาธรรมดาธรรมดาแบบนั้นมาสมัคร ไม่ต้องเรียกมาสัมภาษณ์นะ เสียเวลาเปล่าๆ ได้ยินแบบนี้ จางเย่จึงเพิ่งเข้าใจว่าตั้งแต่ที่เขาเดินเข้ามาในห้อง หลายคนก็ตัดสินโทษตายให้เขาแล้ว พวกเขาจงใจใช้คำถามแบบนี้เพื่อคัดเขาออกโดยเฉพาะ บ้าจริง ฉันทำให้พวกคุณเสียเวลาเนี่ยนะ พวกคุณไม่ให้โอกาสฉันตอบคำถามด้วยซ้ำ ไม่อยากจะเชื่อเลย จางเย่ที่อยู่ตรงทางเดินรู้สึกราวกับว่าหัวใจถูกบีบรัด เขาพลันนึกถึงเซฟได้ขึ้นมา เวลาที่เขาเซฟไว้ยังผ่านไปไม่ถึง30นาทีเลยนี่นา เท่ากับเซฟยังมีผล เขาต้องรักษาม้าตายต่างม้าเป็น ชายหนุ่มเปิดหน้าจอของแหวนเกมขึ้นมา มองดูตัวเลือกก่อนจะกัดฟันกรอด กดปุ่มโหลดเซฟ โดยที่ไม่รู้เลยว่าจะได้ผลหรือเปล่า เริ่มอ่านข้อมูลที่บันทึกไว้ การอ่านข้อมูลเสร็จสิ้น แล้วก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับนิยายเรื่อง I am really a superstar ฉันนี่แหละคือ superstar ตอนที่ 2 นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มารับฟัง